สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาทำเค้กกล้วยหอม สูตรไม่ใส่แป้งแล้วก็ไม่ต้องใช้เตาอบ ก่อนอื่นไปทำคาราเมลกันก่อนนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายแดงปริมาณ สามสิบ กรัมใส่ลงไปในกระทะยังไม่ต้องเปิดไฟ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณสัก สิบ กรัมนะคะ จริงๆจะไม่ใส่น้ำเปล่าก็ได้นะคะ แต่โอกาสไหม้นี่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเราใส่ไปเล็กน้อยเพื่อป้องกันไม่ให้มันไหม้ได้เร็วนั่นเองค่ะ จากนั้นให้เปิดไฟใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคน เราจะใช้วิธีการเอียงกระทะไปมาเพื่อให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้มันมีความเหนียวข้น อย่าเดินหนีนะคะ เฝ้าด้วยเพราะว่าเดี๋ยวไหม้ได้ค่ะ พอน้ำตาลเราเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เป็นคาราเมลแล้วเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์เค้ก เราใช้พิมพ์ไซส์หนึ่งปอนด์นะคะ เป็นรูปทรงกลม กลิ้งให้ทั่วๆก้นเลยนะคะ แล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อน จากนั้นไปเตรียมนะคะ ส่วนผสมที่เป็นตัวเค้กเนาะ กล้วยหอมทั้งหมด สาม ลูก ไข่ไก่ สาม ฟอง นมจืด สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ วันนี้ใช้เป็นนมโรงเรียน แล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็กลิ่นวานิลาอีกสักเล็กน้อยนะคะ ถ้าใครไม่อยากให้หวานมากก็ไม่ต้องใช้กล้วยสุกมากนะคะ เพราะว่าความหวานนี่หลักๆจะได้จากกล้วยเลย นำทั้งหมดเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่น นำทุกอย่างปั่นรวมกันให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นก็นำไปเทใส่ตัวพิมพ์เค้กที่เราเอาน้ำตาลคาราเมลนะคะรองก้นไว้แล้ว จากนั้นเราจะนำกระดาษฟอยล์มาคลุมด้านบนไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำให้สุกโดยการจะเรียกว่าต้มหรือว่านึ่งก็ได้นะคะ เอาน้ำใส่ลงไปในกระทะหรือหม้อใบใหญ่นิดนึง แล้วก็เอาพิมพ์เค้กที่เราใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปตั้งนะคะ ให้น้ำมันขึ้นมาอยู่ระดับครึ่งพิมพ์ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ปิดฝาด้วย เราจะต้มหรือว่าจะเรียกว่านึ่งก็ได้นะคะ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้าน้ำมันแห้งก็แนะนำว่าให้หยอดลงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้น้ำเราไม่ได้แห้งเลยนะคะ ผ่านไปประมาณเกือบๆหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ลองมาเช็คดูมันก็สุกใช้ได้แล้วเนาะ จากนั้นก็ยกออกมาตั้งให้เย็นก่อน แล้วก็นำเข้าตู้เย็นอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อให้มันเซ็ตตัวดีค่ะ อันนี้คือหลังจากแช่ตู้เย็นประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะติดข้างๆเล็กน้อยให้เราใช้ไม้ปลายแหลมแซะด้านข้างออกค่ะ จากนั้นก็ก็จะคว่ำใส่จานแบบนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ เค้กของเราสูตรไม่ใส่แป้ง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เตาอบ ใครจะอบก็ได้หรือจะแบ่งเป็นถ้วยเล็กๆ แล้วก็นำไปนึ่งก็ได้นะคะ จะว่าไปหน้าตาข้างในนะคะ เนื้อมันเนี่ยคล้ายๆสังขยาเหมือนกัน นี่เลยค่ะ เนื้อข้างในเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีสีของกล้วยแบบเป็นเส้นๆดำๆนิดนึง รสชาติก็จะหวานๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นของกล้วย ไม่คาวไข่เลย เพราะว่าเราจะใส่กลิ่นวานิลา แล้วก็กลิ่นกล้วยนี่มันจะกลบความคาวของไข่ได้ดีค่ะ แช่ตู้เย็นไว้เย็นๆก่อนทานก็อร่อยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ